ขอเชิญร่วมงานประจำปีนะคะ ที่วัดหนังนะคะ ขอเชิญไปไหว้หลวงปู่เอี่ยมนะคะ พระเกจิอีกรูปหนึ่งของวัดหนังนะคะ วันนี้ไหว้พระขอพร มีกวนสิงโตให้ชมนะคะ มีการต่อตัวของสิงโตด้วยค่ะ เสร็จแล้วมาวัดหนังเราต้องได้กินขนมเบื้องยวนนะคะ ไปเดินดูจะไปเอาคิว คิวที่ 51 ชั่วโมงหนึ่งยังไม่ได้เลยนะคะ ทำอย่างไรกลับบ้านนอนค่ะ ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ จะไปรอกินขนมเบื้องยวนที่วัดหนังกันค่ะ
ที่ปล่อยไว้ก็ ยิ่งชำรุดทรุดโทรมมากขึ้นตามลำดับ นะเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้วล่ะ เท่าที่จำได้จะใช้สอย มีเวลาที่จะ ชำรุดทรุดโทรม
ให้พี่น้องได้ชมนะครับ ฝีไม้ลายมือคนไทย ซึ่งฝึกฝนกันมานานนะครับ แล้วถ้าไม่มีโฆษกไม่ได้ในงานอย่างนี้เพื่อจะได้รู้ความเป็นมาการเคลื่อนไหวและก็